สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับตังๆในรายการ Trick Master กันอีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Genshin Impact ค่ะ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมก็เพิ่งจะอัปเดต patch ใหม่ 1.5 อาณาจักรแดนเนรมิตมาให้เหล่านักผจญภัยได้เล่นกัน มีทั้งเนื้อเรื่องใหม่ๆ อีเวนต์ใหม่ๆ มอนสเตอร์ใหม่ๆ ให้ได้สำรวจกันมากมาย แต่ไฮไลท์ก็คงจะไม่พ้นการอธิษฐานหรือตู้กาชาตัวละครที่ณปัจจุบันจะเข้ามา 2 ตู้ต่อ 1 patch ให้ได้เปิดกัน โดยรอบนี้ก็คือเทพดินอย่าง Zhong Li ที่ rerun มาให้หลายคนได้เปิด กับตัวละครใหม่อย่าง Eula ผู้ที่มีปูมหลังฝังใจในชาติตระกูลของตนเอง และว่าที่ waifu ของใครหลาย ๆ คน แน่นอนว่าถ้าเป็นคนที่มีทุนทรัพย์ในการเติม หรือคนที่เป็นสายตัวอวยของฉันก็คงเปิดหากันตามความต้องการได้ไม่ยาก แต่ถ้าใครที่เป็นสายเน้นการใช้งานหรือความคุ้มค่าและยังไม่มีเลยสักตัว ต้องเลือกเปตู้ใดตู้หนึ่งแล้วล่ะก็ วันนี้ตังๆก็จะมาแนะนำกันว่าระหว่าง Zhong Li และ Eula ตู้ไหนน่าเปกว่ากันค่ะ เริ่มที่ตัวละครเก่าอย่าง Zhong Li หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีดราม่าจนเป็นประเด็นร้อนแรงไปแล้วทั่วโลกกับความอ่อนแอที่ไม่สมกับความเป็นเทพ และการเป็นตัวละคร 5 ดาว จนกระทั่งมีการ buff ความสามารถเพิ่มขึ้นในระดับที่เก่งขึ้นเหมือนกลับมาเกิดใหม่ โหดเหมือนโกรธใครมา กลายเป็นหนึ่งในตัวละคร top ของเกมที่ใครๆเนี่ยก็อยากมีไว้ติด ID ไม่ว่าจะเป็น skill ธาตุที่สามารถตั้งเสาหินโจมตีโดยรอบ และทำให้วัตถุธาตุหินในบริเวณเกิดการสั่นพ้องทำความเสียหายเช่นเดียวกัน แต่ไฮไลท์หลักจริงๆ แล้วก็คือการกด skill ธาตุค้างไว้เพื่อเป็นการกางโล่หิน Jade Shield ที่มีทั้งปริมาณ HP ของโล่ที่เยอะ สามารถป้องกันทุกธาตุ 150%และมีความสามารถในการลดพลังต้านทานทุกอย่าง 20%ทำให้กลายเป็นโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม ทั้งเรื่องประสิทธิภาพการป้องกันและ debuff ที่ช่วยทำให้ตีแรงขึ้นค่ะ ก็เลยจะได้ยินอยู่บ่อยๆว่า ถ้าหากมี Zhong Li อยู่ในปาร์ตี้ ก็จะทำให้การเล่นเกมในหลายๆคอนเทนต์ง่ายขึ้น ส่วนท่าไม้ตายของ Zhong Li เอง นอกจากจะมี damage ค่อนข้างสูงแล้ว ก็ยังมีความสามารถทำให้ติดแข็งเป็นหิน โดยไม่มีเงื่อนไขระยะเวลาหนึ่งด้วยค่ะ ถือว่าเป็นท่าหยุดเป็นกลุ่มที่ดีมากๆเลยด้วย มาถึงตัวละครใหม่อย่าง Eula เป็นตัวละครสายดาบใหญ่ธาตุน้ำแข็งค่ะ แม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ลองเล่นกัน แต่ว่าก็พอเดาได้ จากข้อมูลและ skill ที่ทาง Official เผยมา เท่าที่ตังดูแล้วเนี่ย ก็เหมือนว่าจะเป็นตัวละครสาย main DPS ค่ะ ด้วย skill ธาตุที่เป็นการโจมตีธาตุน้ำแข็ง พร้อมกับเพิ่มพลังป้องกัน และต้านทานการชะงักของตัวละคร มีการสะสม stack ที่มีชื่อว่า Grim Heart เอาไว้ใช้เพื่อลดป้องกันกายภาพและน้ำแข็งของศัตรู และท่าไม้ตายที่สร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งวงกว้าง พร้อมได้ buff จากพลังดาบของเธอทำให้ Eula เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการโจมตีอย่างรุนแรง ที่มาพร้อม buff แบบครบเครื่องเลยละค่ะ จากข้อมูลทั้งสองนี้แล้ว ถ้าหากเป็นคนที่ยังไม่มีตัวละคร Zhong Li ตังๆก็แนะนำว่าอยากให้เปิดหา Zhong Li มาครอบครองกันสักหนึ่งตัวค่ะ เอามากางโล่เล่นแบบ C0 ก็เก่งมากแล้ว ในขณะที่ Eula เองก็เป็นสาย DPS ก็จะมีออกมาให้ใช้กันอยู่เรื่อยๆ แม้ว่าจะยังไม่มี DPS ธาตุน้ำแข็งแบบ 5 ดาวจริงจังตัวอื่น แต่มันก็ยังสามารถใช้ตัวละครอื่นทดแทนได้เหมือนกัน เอ๊ะแล้วตัวกางโล่ตัวอื่นก็มีเหมือนกัน ทำไมถึงแทน Zhong Li ไม่ได้ นั่นเป็นเพราะว่าโล่ของตัวอื่นไม่สามารถป้องกันได้เยอะเท่านี้ ไม่สามารถใช้ได้ต่อเนื่องเท่านี้ และไม่สามารถลดพลังป้องกันของศัตรูได้ค่ะ โล่ของ Zhong Li ก็เลยกลายเป็นของดีเบอร์ต้นประจำเกมไปเลย คร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากได้ตัวเลือกในการประกอบการตัดสินใจ ว่าถ้ามีงบจำกัดเนี่ยจะเปย์ตู้ไหนดี แต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบในตัวละครของเพื่อนๆด้วยนะคะ ส่วนต่างๆที่มีพี่ Zhong Li แล้วก็ว่าจะเก็บงบไว้เปย์น้อง Eula มาไว้เล่นคู่กันดีกว่า คิดว่าน่าจะตีแรงสุดๆเลยละค่ะ วันนี้หมดเวลาของ Trick Master แล้ว ใครที่อยากให้ตังๆแนะนำหรือบอกเทคนิคอะไรก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนรักษาสุขภาพด้วย สวัสดีค่ะ